วันนี้ผมปิด KFC
ปิด KFC
เพื่อเลี้ยงสามเณรวัดลาดปะเขาทั้งวัดครับ
ผมจำได้ว่าตอนเด็กสิ่งที่ผมอยากกินที่สุดคือ KFC กินแล้วมีความสุขมาก ทั้งไก่ทอด เฟรนช์ฟราย นักเก็ต เป๊ปซี่ วันนี้ผมได้มีโอกาสเป็นผู้ถวาย ผมจึงเลือกถวาย KFC ลองดูแววตาของน้องๆเณรดูสิครับ ว่ามีความสุขแค่ไหน
วันนี้จึงขออนุโมทนา ในกุศลและเจตนาอันงดงามที่คุณสุภกิจคุณชาติวิจิตรหรือว่าโค้ชแบงค์ที่ทำบุญโดยตลอด อายุวันโนสุขัง พระลัง
สาเหตุที่ผมเลือกถวาย KFC กับสามเณรภาคฤดูร้อน เพราะครั้งหนึ่งผมก็เคยเป็นเณรภาคฤดูร้อน ผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับผมมหาศาล ผมได้เรียนรู้เรื่องของสมาธิ ได้ฝึกความอดทน ได้เรียนรู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ แม้เป็นการบวชช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็มีประโยชน์มหาศาล แม้จะเป็นการบวชเณรเฉพาะช่วงปิดเทอมไม่กี่สัปดาห์ แต่ก็มีประโยชน์มาก ดังพุทธพจน์ที่ว่า ผู้มีศีลเพ่งพินิจ แม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว ประเสริฐกว่าคนทุศีลไม่มีจิตตั้งมั่น ที่มีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปี ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับ